ฮัลโหล มาวันเดอร์แมน ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วแหละ สี่สัปดาห์ที่แล้วนู่นนะ เพราะว่า ติดสอบ ติดแค่งานตามงานแล้วก็ไปสมัครเรียนด้วย อืม เนี่ยอันนี้เป็นเวลาจริงๆก็วันนี้แหละ วันนี้ไม่มีอะไรมากก็แต่ตอนเช้าแล้ว ซ้อมอะไรเสร็จหมดแล้ว อ่ะอัปเดตอันดับเนาะ อันดับไปที่ สองร้อยห้าสิบสอง คิว อันดับที่สี่ แล้วก็ตัวละครสุดแกร่ง ก็นั่นแหละ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มาดูพลังของตัวละครบ้าง
君、強いんだろ。わかるよ。俺も強いからね。
ซีเรียว หกล้านแล้ว
もう一回 シー 級から出直したらどうかしら。
ทัสสี่ล้าน ซูเปอร์แมนสามล้าน
私がいないとダメね。
แล้วก็สองล้าน
この俺にでかい態度さえ取らなければ
สอง
してやってもよかった。
สองล้าน
怪人主体の新世界が形成されるのだ。
สองล้านเหมือนกัน นะ ตัวดำตัวดำ ร้อยสิบห้าใบทันบอลอดอยู่ ทันเลยแหละ เดือนหน้าวันที่สิบห้าแล้วผม มา ทำคลิปสุ่มให้เรา วันนี้มาสุ่มตัวเหลืองกันดีกว่า ใครเนี่ย อืมรับก่อน รับมาเช็คตัวละคร โอ้ โห แล้วนี่
強いんだろ。わかるよ。俺も強いからね。
ตัวแมนผมความเร็วหนึ่งพันแล้ว ความเร็วหนึ่งพันแล้ว มา วันนี้สุ่มตัวดำ เจ็ดสิบใบน่ะไอตัวทองไหม นี่ทำคลิปสั้นๆเลยกัน ไป ไม่รอ มีไหม ผมว่าไม่น่ามานะ อ่าชาร์จชาร์จชาร์จ เฮ้ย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  เฮ้ย เรียบร้อย จีโฟ อ้าว โอ้ย ตัวใหม่ด้วย ตัวนี้มีตัวอะไรบ้าง อืม ได้หมดทุกตัวละ โอเค ส่งต่อ โอ้โห นี่เกโลเกโลร่างหนึ่ง นี่นะ อีกสามสิบใบจะได้ไหม เดี๋ยว โอเค กดไลค์อยู่ ไม่ใช่ กดให้อยู่ โอเค ตกใจหมดคิดว่าไม่ได้กดอัด นั่นไม่ใช่หนังโปรเด็กหน้าสนิม มาพอพอหมด มา ไป พี พี มั่งตาหนึ่ง สู้ใครดี ตัวความเร็วก่อน โอเค ฟ้าสองไหม โอเค มาคนนี้แหละ ตาเดียวพอ ผมผมจะไม่พูดแล้วนะ อืม นั่นแหละ จบ เกียร์ทีละ โอเค พอพอพอ ไม่รู้แล้วผมจะทำคลิปได้เรื่อยๆไหม ก็พอแค่นี้แหละ ก็ขอ อย่า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ ขอคนละหนึ่งไลค์พอ ให้ผมเป็นกำลังใจทำคลิปด้วยนะครับ มันก็ เราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ